อัปเดตล่าสุดบอยศิริชัยโดนสั่งยกเลิกงาน ที่จังหวัดอำนาจเจริญหมอลำใจเกินร้อยไลฟ์สดโดนสั่งยกเลิกกลางคัน หลังจากที่เริ่มจะทำการแสดงที่จังหวัดอำนาจเจริญ ไปชมไลฟ์สดพร้อมๆกันครับ
<laughs>
ใจให้เนาะ
งานสิถูกยกเลิกด้วย
งานที่ถือก็ให้เฮาม้างเวทีแม่ก็ใจให้ตัว เห็นตั้งแต่รอบนั้นได้ขี่รถออกไปแล้วได้ขี่ขึ้นมาน่ะโอ้ยเสียใจคักบัดนี้หังคักกว่านั้นอีก
เออบัดนี้หั้งมาตั้งเวทีแล้ว
จ้า ตั้งเวทีพร้อมที่แสดงแล้วเฮ็ดแล้วเบิดทุกอย่างเด็กน้อยย้ายสุด เบิดแล้ว
เสียบขนเสียบหัวเสียบหางแล้วเด้ชุดหางเครื่อง นัดมื้อเช้าเติมน้ำมันมื้อจักบาทลูก เอาบิลเอาบัญชีมาเบิ่ง
หัวหน้าก็พร้อมที่สิยกอ้อย่อคู่คนสิพาเด็กน้อยฟังการไหว้พระซ้ำ
กำลังสิไหว้พระฮอดบ่ทันได้ไหว้พระซ้ำ
โอ้ยก็ได้ว่า
ผู้ใดหาละคนเขาแต่งหน้าไปครึ่งหนึ่งก็บอกเขาบักลายั่งไว้ซะก่อนอย่าฟ้าวแต่งให้มันแล้วซั่นดอก นี่พี่น้องนี่ เติมน้ำมันมื้อเช้า
47,000
เออ47,000หากะตีไว้50,000เติมน้ำมัน เอาหาใหม่เฮา บ่ตายหาได้ดอก
ว่าตายหาได้ดอกใจยังไง
งวดสิมาให้ถูกเลขเด้อสา
สู้แม่ก็สู้คือกันสู้ทุกคน
ธุ
สู้ช่วยกันเด้อพี่น้องผู้อยู่ทางใต้ทางเหนือก็ได้
พี่น้องอย่าทิ่มเด้ซื้อบัตรกลุ่มปิดเบิ่งอันกดลิงก์ที่ผมปักหมุดนะครับมีเลขที่บัญชีอยู่หั่น 109 บาท
ซอยเด้อซอยหมอลำใจเกินร้อยนะจ้าซอยกันซอยกัน
สิไลฟ์สดวันที่9ที่จะถึงนี่ครับวันที่9มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ใจเกินร้อยล้วนๆแสดงต่อเรื่องอันอิหยังก่อนที่มีอาโกโก้แหมที่มีอัน เที่ยวบาร์แหม พี่แดงพี่เพ็ญสาวสาวเฒ่าไปเที่ยวบาร์แหมสิต่อภาคนั่น ม่วนแท้ตลกได้หัวแบบบ่ได้งับแขว
แม่นนั่นบ่ได้ออกจากบ้านก็ไล่
ซื้อบัตรกลุ่มปิด109บาท
กลุ่มปิดก็พอได้อยู่แต่ว่าเหลือตัวลูกๆที่
เออมันเขาก็บ่ได้เฮ็ดงานต่อเนื่องบางคนก็มาปักหลักอยู่นำแหมครับ
เขามาปักหลักอยู่นำก็บ่ได้เฮ็ดงาน
จั่งซี้แหล้วย่างพากันหน้าจืดจ้อลอยจะแลอยู่ <chuckles>
พุ่นน่ะนั่งอยู่อันถนนพุ่นสางหลังอยู่เด็กน้อยแต่เล็กตนก็ยัง เอาเหยาะแยะพร้อมที่สิขึ้นรถเข้ามาเวทีนี่ก็คือออกเดินทางเลยค่ะสิไปบรบือ
มื้ออื่นเล่นบอระบือครับเล่นได้อยู่ดอกมื้อคืน พอวีเพิ่นก็เล่นได้สอดแจ้งอยู่
เขตสารคามเฮาคิดว่าสิเล่นได้อยู่ดอกค่ะแต่ว่าอันนี้มันก็ต่างจังหวัดเฮาเนาะ
วีรพงษ์
เทิงเขาเจ้าก็บ่จังใดดอก
อยู่ในเบื้องนำธรรมดาล่ะเพิ่นก็หน้าที่เพิ่นเนาะ
ให้เล่นแต่ว่าบ่ให้เฮาลำให้ใช้เสียงนั่นแหมสิมาลำข้อยก็เกิดมาตั้ง60ปีข้อยก็บ่เคยลำให้บ่ได้ยินเสียงตั้งแต่ลมพัดใบไม้มันยังได้ยินเสียงเลย
เพิ่นว่าลำแบบเงียบๆ
นี่สิคนลำแท้ๆสิบ่ให้มีเสียง ให้เล่นเงียบๆพะนะมันสิเงียบได้ติหมอลำแม่เนาะผู้ใดพี่น้องว่าบ่
<chuckles>
ข้อยตั้ง63ปีแล้วแต่ลมพัดไม้ใบไม้ก็ได้ยินเสียงนี่เอา สิมาข้อยลำบ่มีเสียงนี่มันเป็นไปบ่ได้มีแต่แม่ใหญ่วึงละงามงีบงามงีบอยู่ลูก แม่นงาบงี้มันก็ได้หัวขวัญกันคือเก่าเด้สิเฮามาเล่นบ่มีเสียงพะนะเล่นเงียบๆพะนะได้อยู่เล่นเงียบๆพะนะตำรวจว่าโอ๊ย ข้อยก็บ่เคยพ้อแล้ว
เล่นได้เยอะแต่ว่าเล่นเงียบๆฮอดเที่ยงคืนปะนะเอ้า
เออข้อยก็คิดโลดแล้ว
เล่นจั่งใดจั่งสิว่าเล่นเงียบๆ
ข้อยก็ว่าป๊าดโธ่ข้อยเกิดมา63ปีตั้งแต่ลมพัดใบไม้ก็ได้ยินเสียงใบไม้ตีกันเอา นี่สิมาโอ๊ย มีแต่สิหัวขวัญกันเหรอแม่นบ่ซั่นพี่น้องว่า
<laughs>
หัวมันก็สิออกไม้ออกหยังคือเก่าตัวสิมาเฮ็ดจั่งใดพี่น้องนั่งเบิ่งอยู่หลังสิเป็นตาเบิ่งอยู่บ
นี่ล่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นว่าโอ้ยบอยศิริชัยเรารวยแล้วเราบ่อึดเงินเราพี่น้องเบิ่งแหน่เทื่อสิได้เด้นี่เทื่อสิได้
่
ได้ก็เทื่อสิมาปันพี่ปันน้องปันทีมงาน แบ่งสรรปันส่วน100 200คน เนี่ยเห็นบ่ ลองมาเฮ็ดคือกันเบิ่งแหน่ไปหยัง
ซั่ว
<laughs> ลองมาเฮ็ดคือกันเบิ่งแหน่ไปหยัง
สิได้ซั่วสิเหลือ5เหลือ10จากน้องก็โอ๊ย บืนไปจนเหลือโตนพุ่นล่ะพี่น้อง
นี่แหล้วคันมื้อจั่งซี้มื้อจั่งซี้
มันเหลือโตนเขาหลาย
คันใจบ่ใหญ่ก็ ผู้ใดใจบ่ใหญ่เฮ็ดหมอลำบ่ได้เว้าซื่อมันสู้คักอีหลีโดยเฉพาะที่อยู่ในช่วงโควิด ผมก็เป็นคนอันนั้นอยู่ในห่างเที่ยก็ได้ผมก็ มันต้องเด็ดเนาะมันต้องเด็ดเดี่ยวมันต้องแบบกล้าตัดสินใจจั่งซี้แหล้วก็ยอมเสียกล้าได้กล้าเสียเฮ็ดจั่งใดล่ะ
คันบ่ให้เขาเขาก็สิบ่อยู่นำหาเฮาได้งานอีหลีหลอก็สิบ่มีผู้เฮ็ดให้ แต่ให้ไว้ปานนี้
คันบ่เลี้ยงบ่พาทีมงานออกมาจั่งซี้เพิ่นก็บ่มีผู้อยู่นำ ย้านเขาบ่อยู่ก็ตาเหลือโตนเด้พี่น้องเบิ่งแหน่
มาเว้า
เบิ่งติล่ะ
เฮ็ดงานแข่งเวลาคือหยังนี่เด้อพวก มีแต่น้ำใจมีหยังก็มาแบ่งมันปันส่วนกันกินโลดเฮ็ดบ่ได้แพงจักอย่าง
แต่ว่าออกงานมารอบนี้โอ้ยของฝากจะแม่นหลายจะแม่นดี
แม่น
ไปหม้องเป็นหยังไผเป็นหยังล่ะ ฮะ ไผเป็นหยัง เอาไปเบิ่งกันนะแม่
แล่นไปแม่ไปแม่
ตกสูงบ่ไปเบิ่งกันเร็ว
แล่นแล่นแล่น
ลูกน้องตกเวทีแล้วบาดนี้ เอายาดมมาเป็นลมติหรือเป็นหยัง
ตกหมองบันไดหัวเราลง
สูงบ่ล่ะหัวแตกบ่ไปเบิ่งกันนะแม่ ไปนัดไปเบิ่งก่อนลูกไป เอามาพี่ก็ได้ จั่งซี้แหล้ว คอนวอยตก